ก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์มิวนะคะคืออย่างมิวอ่ะมันเป็นคนแบบชอบดูแลนี่ก็เขาก็จะดูแบบดูแลความงามตั้งแต่แบบเซลล์ข้างในเลยค่ะว่าแบบเซลล์ข้างในเรามีอะไรที่ขาดไปวิตามินอะไรที่ขาดไปก็ใส่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้เราเป็นโรคภัยไข้เจ็บแนอนะในอย่างเงี้ยค่ะต้องเติมวิตามินอยู่ขนาดไหนยังไงคะก็ต้องเติมนะคือจริงๆแล้วแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันคืออย่างเราก็ต้องมาวัดดูว่าแบบเอามาเช็คดูว่าเราอ่ะ ขาดวิตามินอะไรบ้างแล้วคุณหมอก็จะแบบให้วิตามินที่เราขาดไปอะไรเงี้ยค่ะซึ่งของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันรใช่มันก็เหมือนเป็นการดูแลตัวเองจากแบบเซลล์จากข้างในเลยค่ะจากข้างในเพื่อให้ออกมาสู่ข้างนอกให้หน้าตามันสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะกมาพหมอที่ได้ใช่ค่ะก็สามารถมาพบคุณหมอที่โรงพยาบาลวัิริได้ค่ะ ค่ะก็ก็ฝากโรงพยาบาลวันเสิริด้วยนะคะก็เป็นโรงพยาบาลที่ดูแลเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความงามค่ะก็สามารถมาปรึกษาได้เพราะมิแนเด็คุณหมอเก่งๆทั้งนั้นเลยค่ะที่นี่วันเสด็จด้วยกันยินดีค่ะตอนแรกเราคุณแยังสงสัยว่าคือจะหลุดคือโทรือเปล่าจะต้องบอกก่อนว่าในในยูทูบอีพีหนึ่งอันนั้นนะคะมันเป็นเรื่องของที่มันเกิดขึ้นตอนแรกเลย มิวประสบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแบบเรื่องใหม่มากสําหรับมิวอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนเห็นเพราะจริงๆอ่ะตั้งใจตั้งแต่ตอนแรกแล้วค่ะตั้งแต่ตอนแพลนแล้วว่าแบบอยากจะแบบถ่ายทุกเขาเรียกว่าอะไรทุก p r o c e s ของมันไม่ว่าแบบอะไรจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็จะถ่ายตลอดแล้วก็จะมาทําเป็นคลิปเพื่อแบบมาแชร์ให้แบบคนได้เห็นการอะไรอย่าง,งเงี้ยคือดอนต้นก็คือทองท้อแล้วตอนนี้กี่เดือนแล้วกี่สัปดาห์คะตอนนี้3เดือนกว่าแล้วค่ะ ตั้งใจบอกว่ามาบอกช่วงนี้เลยนะครับ่ยใช่ก็ตั้งใจจะบอกช่วงนี้แหละเพราะว่าด้วยความที่แบบคือตอนแรกที่รู้ว่าอยากจะบอกทุกคนเลยค่ะอยากจะบอกแบบบอกเพื่อนบอกอะไรเงี้ยต่วงายังไม่บอกดีกว่าแล้วก็แบบไปหาคุณหมอเพื่อความมั่นใจอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บังเอิญว่าไปเจอเรื่องนั้นอีกแล้วก็รู้สึกว่าแบบแล้วก็คุยกับคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าแบบช่วงแบบสามเดือนแรกเป็นช่วงที่มันแบบมันบอบางมากมันเซนซิทีฟมากอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบอยากเอาแบบ อะให้มั่นใจก่อนก็คุยกับพิเซรุ่เอาให้มั่นใจแบบชัวร์ก่อนเลยเหอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นที่ที่เจอเหมือนกับ่เหมือนไม่เจออน้ใช่ไหมคะจริงๆแล้วมันยังไงคะคคิดว่าน่าจะเป็นจากการที่ปกติแล้วประจําเดือนลงมาไม่ไม่ตรงค่ะเพราะฉะนั้นวันตกไข่อะเลยไม่ตรง วันที่แบบคุณหมอนับเลยแบบคาดเพื่อนอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยเหมือนแบบยังไม่เจอซึ่งความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงคะเหมือนเราจะน้องจะมาแล้วแต่แบบยมันไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยคือวีคนั้นน่ะเป็นวีคที่แบบคือตอนตรวจแล้วแบบเครียดมากตรวจแล้วแบบคือพูดอะไรไม่ออกมันเป็นอะไรที่ใหม่มากสําหรับมิวกับพี่เซษนะคะคือตอนแรกคุณหมอแบบตรวจแล้วก็คุณหมอก็เงียบไปแล้วเราก็เหมือนเราก็น่าเสียนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็แบบ มัอนมีแบบสายหน้านิดหนึ่งอะไรเงี้ย <_ d ark> ก็แบบพอแบบมาคุยกันคุณหมอบอกยังไม่เจอเราก็เลยแบบมันแปลว่าอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยออแล้วก็เสีย <_ d ark> ตอนนั้นแบบโนูกับพี่เซนแบบจ่อยแล้วก็แบบจะถามหมอก็ถามไม่ถูกคือเหมือนแบบมันมันเป็นอะไรที่ใหม่มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือช่วงนั้นต้องรออีกหนึนง่งสัปดาห์แล้วไปตรวจใหม่ใช่แล้วช่วงสัปดาห์นั้นนจะเป็นช่วงสัปดาห์ที่แบบอย,ยากคือไม่รู้จะทำยังไง <laughs> ช่วงช่วงแรกที่ไปตรวจเลยตอนนั้นนะคะ่ะคุณหมอเดาว,ว่าน่าจะ6ีเป็นที่แบบปกติเขาจะนับตามแบบวันประจำเดือนมาวันแรกอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตอนนั้นได้บอกครอบครัวไหมคะว่าในช่วงที่รอวันนั้นอ,อ,อ๋อวันนั้นมีบอกแค่แม่เมลวกับแม่พี่เซนนะคะ่ะคือบอกเอ้ยตอนนั้นแม่เมลเออแม่มลูรู้แล้วนนใช่แค่แม่มลูกับแม่พี่เซนนะ,คะ่ค่นนะ,ค,ะคือแบบบอกน้อยมากเลยเพราะมันเหมือนแบบ มันยังแบบเอ้ยใช่เปล่าใช่เปล่าอะไรเงี้ยก็ยังไม่ค่อยกล้าบอกใครแต่อีกวิ่ไปก็ออาห็นตัวอ่อนอะไรพอไปกดเองใช่พออีกวิ่หนึ่งไปก็เจอแหละก็โล่งคือแต่ว่าระหว่างนั้นเราก็แบบเสิร์ชดูข้อมูลไปว่าใครพระอะไรเงี้ยคือเขาจะทํายังไงอ่ะเออแล้วก็สุดท้ายก็เจอก็โล่งมากจะเป็นคุณแม่นะครับหรือครูขนาดไหนครับเนี่ย ก็จริงๆก็ยังเป็นความรู้สึกที่มันยังยังยังงงอยู่นะคะเพราะว่าแบบมันเป็นเรื่องที่ใหม่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็เดี๋ยวก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปกับพี่เซนเนี่ยแหละค่ะพี่เซนตื่นเต้นมากๆเลยค่ะพี่เซนก็ตื่นเต้นมากๆคือทั้งดูทั้งพี่เซนเลยงงงงว่าแบบอุ้ยมาแล้วจริงเหรอมันมันเหมือนเร็วมากเลยค่ะคือเราเพิ่งปล่อยเพิ่งปล่อยไปแบบเยาวๆอย่างเงี้ยปล่อยแค่ครั้งเดียว คือสุขภาพดีมากเลยแบบเดือนเดียวติดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบเรายังงงงงอะไรยังไม่ได้แบบตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ก็ก็เป็นเรื่องใช่ก็เป็นเรื่องที่แบบน่ายินดีมากๆเลยคือทางทางบ้านคุณเซนนะคะคุณแม่เขาก็แบบโอยดีใจมากเพราะเขาแบบอยากให้มีมาแล้วมานานแล้วใช่ก็คุณแม่สั่งเครื่องวัดหัวใจเอ๊เขาเรียกนะเครื่องฟังหัวใจใช่ไหมเหมือวัส่วนเอง ่โต้เองครับยังกลุ้มเป็นคนดูเรียนไม่เติบโตคุณแม่คุณเซนค่ะเขาก็เหมือนแบบไปซื้อพวกกระเพาะปลาสดใช่ยหมไปตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยมาให้ทานอยู่เรื่อยๆเขาบอกว่าเหมือนแบบต้องดูแลตั้งแต่แบบอยู่ในท้องเลยอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะก็อร่อยดีมันก็รสชาติเหมือนแบบเหมือนกระเพาะปลาอะไรอย่างเงี้ยปกติก็อร่อยดีเป็นเหมือนกระเพาะปลาดําแดงอะไรแบบเนี้ย ติตอนนี้ต้องเหมือนจะต้องดูแลบบตัวเองมากกว่าตีวเองอะคะ่ะเหมือนมีแพ้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยไหมคะเป็นคนโชคดีมากเลยไม่แพ้เลยค่ะคือชีวิตปกติเลยมีมีแค่เรื่องแบบเหมือนห่วงนอนแล้วก็ปัสสาวะบ่อยอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นเองนอกน,นั้นก็นอนนนกน,อน,นั้นก็แบบเหมือนเดิมเลยค่ะความอยากทานเปรี้ยวอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่รู้ว่าปกติเป็นคนชอบทานเปรี้ยวอยู่และเหมันก็เลยแบบไมแบบ่ไม่ได้รู้ว่ามัน ใช่เราคนเซ็นคนดูแลดีกว่าปกตินะช่วงนี้โอ้ยก็เขาดูแลดีอยู่แล้วนะแต่ช่วงนี้เขาก็แบบดูแลดีขึ้นอะไรเงี้ยคือแทบไม่ต้องทําอะไรมากมีท่าอะไรมีแบบแอร์คอนนะแบบไั่งเช็ดเท้าให้ไม่ถนัดนะแต่ว่ายังแบบสวมติว่าผมลูบศรผมมาอะไรอย่างเงี้ย ไดผมอะไรเงี้ยพอแบบเขานั่งดูทีวีอยู่ได้ยินเสียงเราไดผมเปิดเครื่องไรผมก็จะมาไดให้อะไรแบบเนี้ยค่ะก็แต่เขาก็ทําแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้วนะอ่าเก็สั่งมาแต่เราอะไรก็เขาก็แบบคอยย้ำและข่าว่าให้ระวังคือคือด้วยความที่มาเร็วมากแล้วเรายังมีงานค้างอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เป็นห่วงบางทีแบบบางงานเขาก็แบบเป็นห่วงว่าเราจะต้องมีทําแบบ ออกแรงอะไรเยอะไหมอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เป็นหัวแค่นั้นแหละแล้วอย่างละครนะคะตีลาอะไรแล้วยังไงอย่างละครก็เหลือแค่3คิวเองค่ะก็ก็อีกไม่นานก็จะปิดแล้วก็พอดีลงตัวชาวแกงว่าไงคะชาวแกงชาวแกงก็ปื้ดสเต็ปเนชาวแกงก็แบบประมาณว่าแล้วก็ไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเรามีไปทานข้าวกับเขาบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็แบบมีทานไหวการอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบไม่ทานเขาก็ถามทำไมไม่ทาน หนูก็อ๋อไปบนมามั <ke> ่ไปเรื <online> <pl ains> ่อยอ่ะหนูหก็มั่วไปอ๋อโบนโบนมาอะไรเงี้ยไมคยือยังไม่กล้าบอกใช่ก็ไม่กล้าบอกยังไม่อยากบอกคืออยากให้แบบเรอครบให้มันชัวร์ก่อนแบบชัวร์แน่ๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเราตั้งใจถือคลิปอยู่แล้วหรือว่าไอ้ผู้ใหญ่เขาจริงๆไม่ได้แบบตั้งใจถือคลิปขนาดนั้นค่ะแต่ว่าด้วยด้วยด้วยที่คุณหมอบอกว่าแบบช่วงสามเดือนแรกเป็นช่วงที่แบบเซนซิทีฟมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้ผ่าน สามเดือนนั้นไปก่อนอ<ค>แล้วก็ <ไป S 1> เอาให้ตรวจให้มันมั่นใจว่าแบบปลอดภัยแน่ๆแ,แล้วอะไรอย่างเงี้ยมีใครมาความรู้สาวไหมครับแชร์ประสบการณ์คุณแม่เพิ่งเริ่มตัคันก็มีบ้างน,นะคะอย่างแบบว่าเออก็จะมีเพื่อนมาแบบมาคอยถามว่าเออขาเรียกว่าไหนะฝากท้องกับคุณหมออะไรอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะแล้วเขาก็จะช่วยแนะนำให้อะไรแบบ ก็มีแนะไว้เปิดคุกิกเยก็มีคือส่วนใหญ่พวกถ้าเพื่อนๆใกล้ชิดกันอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบว่าและว่าและอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้บอกใครเลยคือเพื่อนที่แทบจะรู้พร้อมกันกับแบบทุกคนเลยบางทีแบบเพื่อนยังแบบตกใจดูคลิปแล้วก็ตกใจว่าสรุปว่ายังไงเนี่ยท้องหรือไม่ท้องเนี่ยอะไรเงี้ยคือไม่ได้แบบเขาก็ไม่รู้ก่อนที่พอเห็นแบบของตัวเองเริ่มี ก็เริ่มแล้วนะเนี่ยนี่ก็แบบแอบปวดซีดนิดนึงครัวนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการสัมผัสเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรากังวลไหมคะหรือว่าจริงๆก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติก็ก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาตินะคะจริงๆคุณหมอบอกว่าเมลจะต้องน้ําหนักขึ้นได้แล้วตอนเนี้ยตอนนี้ยังไม่ขึ้นเลยค่ะแต่เขาบอกต้องขึ้นแล้วหลังจากนี้ต้องขึ้นแบบเดือนละแบบโลครึ่งสองโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนต้องขึ้นแล้วทานได้ปกติใช่ไหมทานได้ปกติเลยค่ะ อยากได้เพศไหนไปตามาเลยชายหรือหญิไ้หมดเลจริงได้หมดเลยค่ะหญิงและชายได้หมดเลยปล่อยไปตามแบบธรรมชาติเลยคนนี้คือธรรมชาติให้มาเลยจริงๆมีไม่แปลกมัไม่แปลกนะไม่แปลกคนนี้ยิ่งไปไม่จรางจริงๆตอนนี้อยากทราบเพศแล้วด้วยแต่ว่ามันยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเพราะนี้ทราบจากการตรวจเลือดตรวจจากโครโมโซมค่ะก็พอทราบแล้วแต่รู้นะเนี่ยยังไม่บอกหรอยังไม่บอกละกันเดี๋ยวรอชัวร์ๆก่อนมีเริ่มไหมคะเขาเริ่มไหมเรื่องจะบอกเพศอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเรื่องบอกเพศอะคะเขาไม่มีเรื่อง <c oughs> หรอะเอาแค่ว่าไหนที่แบบอ่ะเรารู้ชัวร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่โหไม่ได้ไม่ได้แบบคาดหวังว่าคนแรกจะเพศอะไรอะอืมคนแรกคือแบบเพศอะไรก็ได้เลยทํางานไปถึงเดือนไหนคยับนี่แหละเดี๋ยวก็จะอยู่ละนี่จริงๆหลังจากนี้ก็จะเหลือแค่ถ่ายละครอีกประมาณสามคิวแล้วก็แล้วก็ปิดจัวแล้วค่ะเนยหยุดเลยเนี่ยหยุดอ่ะอย่างตอนรู้ก็ร้องร้องไห้เลยมาตอนนั้นเไม่ร้อง่ะมันเป็นความรู้สึกที่มันงงมากกว่าเพราะว่าตอนนั้นน่ะคือคือ ที่บ้านก็จะมีเครื่องตรวจอที่ตรวจปัสสาวะใช่ไหมคะใช่คุณเซนก็ซื้อมาเป็นสตปอกไว้เต็มเลยแล้ววันนั้นก็กลับมาก่อนจะนอนจะนอนอยู่แล้วคุณเซนก็บอกว่ามิวมิวตรวจหน่อยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าตรวจหน่อยดีกว่ามันก็อตรวจก็ได้แล้วก็ใจก็คือไม่ได้คิดเลยก็คือตรวจไปอย่างนั้นนะคะเขาบอกให้ตรวจก็ตรวจก็ได้แล้วก็อ้าบากว่าเอายังไงเนี่ยแต่ตอนแรกขึ้นมาขีดน่งกอดชัดๆเลยขีดนิดแล้วก็ โอเคก็ก็ก็คิดว่าน่าจะขีดหนึ่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วปรากฏพอแบบทิ้งไว้แป๊บหนึง่งมันเริ่มขึ้นอีกอันหนึ่งจางๆงาแล้วแบบพี่นี่มันอีกขีดหนึ่งปะเนี่ย oh. หรือมันไม่ใช่เพราะมันจางม,มากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยเสิร์ช Google แล้วก็ลองเอาอีกอันนึงมาตรวจก็ขึ้นอีกอันหนึ่งจางๆครัเพราะเม่จำได้ว่าก่อนหนะ้านี้เคยเมื่อประมาณแบบไม่กี่วันที่แล้วค่ะเคยตรวจแบบไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นไม่เห็นขีดอีกขีดหนึ่งเลยเห็นแบบแค่ขีดเดียวแบบชัด แต่ว่าคงไม่ได้มีสัญญาณแบบประจำเดือนเหนยมากมีอาการนี่เนีย่างเลยอ่ะย่างเลยก็คือแค่สุ่มล้ไมกวัวแค่กตัวคือด้วยความที่เป็นคนประจำเดือนมาไม่ปกติอยู่แล้วค่ะจริงๆอ่ะตอนนั้นก็เป็นขวดเป็นช่วงที่ประจำเดือนควรจะมาแล้วแต่ว่าเราอ่ะมาไม่ปกติอยู่แล้วก็เลยไม่ได้เอกใจอะไรเลยแบบไม่ได้เอกใจเลยก็แค่คิดว่าเดี๋ยวมันก็คงมาแหละอะไรอย่างเงี้ยมีอีกนิดนึงเรื่องแบบอ่าคาวก่อน ใส่ตาขกับเต้อะค่ะมันก็มีแบบดราม่าว่าแบบอย่างใรอย่างแต้าเขาออกกำลังกายแต่ก็แบมีเซ็ตตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องสาวก็เห็นบ้างค่ะเห็นบ้างค่ะแต่จริงๆอันนี้เป็นเป็นเหมือนคอนเซ็ปต์แรกที่เราคิดไว้อยู่แล้วว่าเรามีไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันคือพี่เต้าเป็นคนออกกําลังกายหนักๆอยู่แล้วคือทุกคนก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความที่เขาออกกําลังกายก็จริงแต่เขาก็เขาก็จะมีเรื่องที่เขาแบบ คอนเซนคือการออกกำลังกายบางที่มันเหมือนมันจะมีบางส่วนที่มันไม่ลดสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ mm hmm. เขาก็เลยเหมือนแบบอยากจะได้อะไรบางอย่างที่มาช่วยตรงนี้ให้มันให้มันเบินออกไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างเรื่องการโฆษณาที่ผมว่าแบบมันเป็นค่าอาจจะเป็นการตั้งค่านิยมที่ผิดในสืน่ออะไรเงี้ยว่าแบบผู้หญิงต้องเกวบางนะอะไรอย่างเง <Ha. S 2> ี้ยทำใก็กก,กายเป็นดราม่าขึ้นมาจริงไหมว่ามันเหมือนกับเราอาจจะสื่อสารสื่อสารผิดไปนิดนึงจริงๆ mm hmm. เราอยากตั้งใจให้มันเหมือนเป็นแบบ คือเราก็เป็นตัวเราแบบนี้แหละแต่เป็นเราในเวอร์ชั่นที่แบบที่มันที่มันเข้ารูปที่มันแบบเออที่มันไม่ได้มีส่วนเกินอะแบบไรมาให้แบบขวางหูขวางตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเป็นมีคนมองด้านเราไบนมันมีผลกระทบกับเราคุยยังไงไหมคะก็เราก็พยายามจะสื่อสารออกมาให้มันให้มันเป็นในเวทที่มันชัดเจนยิ like ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <S <S> <falsch> ก็เราก็คุยกันนะคะก็อยากจะให้มันให้มันสื่อสารให้มันชัดเจนมากกว่านี้อะไรเงี้ยอันนั้นมันอาจจะแบบผิดพลาดเรื่องแบบการการสื่อสารออกมาเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะสื่อสารหาวิธีสื่อสารใหม่อะไรเงี้ยค่ะพิมพ์ัวของกระทรวงที่มันเกดขึนแบบผลิตภัณฑ์ก็จริงๆเราก็เราก็พร้อมที่จะแบบปรับทิศทางให้มันให้มันเป็นในเวที่แบบถูกต้องอะไรอย่างนี้นะคะคือผลิตภัณฑ์นะคะมันมันมันเรารูอยู่แล้วมันเป็นยังไง แต่เราแค่แบบอาจจะหาทางสื่อสารยังไม่ถูกอะไรแบบนี้